ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอิ๋วชวนปลูกกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ จะพา ไปชมคุณยายปลูกกล้วยนะคะ ปลูกกล้วยแบบว่าที่เขาทำขายกัน คุณยายเขาทำกันยังไงนะคะ พอดีเราทำอยู่สวนข้างในแล้วนะคะ อันนี้สวนนี้ อิ๋วเพิ่งมาปลูกบ้านมาถมที่ปลูกบ้านนะคะ แล้วก็ใช้พื้นที่ ข้างบ้านนะคะ ประมาณ งานกว่าๆนะคะ เพื่อนๆตามที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละค่ะ ทำแปลงผักสำเร็จรูปสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาโดยตลอดก็จะก็จะเห็น ไปโดยลำดับแล้วนะคะว่าเนี่ยทำพืชค้างไว้ขายนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นบวบงู เป็นบวบ เป็นเป็นฟักแฟง เป็นน้ำเต้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต้นหอมนี่ ในแปลงสำเร็จนี่ประมาณ เอ่อสามสิบกว่าแปลง จะทำให้สำเร็จ เพราะว่าหน้าหนาวเราจะต้องการเก็บดอกหอมขายนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแปลงสำเร็จรูปตามที่เห็นนี้เนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปลงในส่วนของ กล้วย เพราะเพราะว่าเราได้พันธุ์กล้วยมาจากกรุงเทพนะคะ ไปเยี่ยมญาติที่กรุงเทพแล้วท่านให้มานะคะ เอามาถึงเรายังไม่มีเวลาปลูกเราก็ชำใส่ถุงดำไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนู่นคุณยายกำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ ไปดูว่าคุณยายเขาปลูกยังไงนะคะ เนี่ยยังมีว่างอยู่หลายแปลง อยู่พอดีว่าช่วงนี้ที่ยโสธรฝนตกแทบทุกวันนะคะ เราก็เลยทำงานได้ไม่สะดวกได้ไม่เต็มที่นะคะ ช่วงนี้มี หลักๆที่มีรายได้ก็ก็จะเป็น ปลูก แมงลัก แล้วก็โหระพาแล้วก็กะเพราสามอย่างที่เก็บส่งลูกค้าอยู่ตลอดนะคะ อย่างอื่นนี่ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าหน้าฝนจะลำบากนิดนึงนะคะ ส่วนต้นหอม เอ่อถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องพันธุ์หอมแบ่งช่วงนี้ยังมีแบ่งปันอยู่นะคะ เพราะว่าเอ่ออิ๋วทำปลูกไว้แค่สามสิบกว่าแปลง ก็พอแล้วนะคะ แต่ว่าที่เหลือจากนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้บ้างก็ส่งให้ได้นะคะ ติดต่อแอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่จริงแล้วพื้นที่ของอิ๋วมันจะไปถึงต้นไม้ใหญ่ข้างหลังนู่นเลยนะคะ แต่ทีนี้ถมยังไม่เสร็จเราถมแค่ ที่ปลูกบ้านไว้ก่อนนะคะ ประมาณไร่กว่าๆนะคะ ส่วนส่วนเป็นของส่วนตัวบ้านแล้วก็ แบ่งไว้ข้างๆนิดนึงนะคะ งานกว่าๆ ก็ปลูกได้เท่าที่เห็นนะคะ เพราะว่ามันระยะเวลาแค่สามเดือนกว่าๆเองนะคะ ช่วงนี้มีรายได้เข้ามาแล้ววันละร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือเพิ่งกล้วยนาคเพิ่งได้มาใหม่ คุณยายมาชำไว้นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมานะคะ นี่พวกนี้ที่ชำไว้นานแล้วนะคะ อยู่ในถุงดำ เนี่ยค่ะ คือการชำครั้งแรกอิ๋ว ได้บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราจะไม่ใส่ ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรทั้งนั้นใส่เป็นดินเปล่าๆนะคะ เอา เอาหัวของเขาเนี่ยค่ะเนี่ย นี่เห็นไหมคะหัวกล้วยใส่เข้าไปแล้วก็เอาตักดินใส่นะคะเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาของเขาเองนะคะพอขึ้นมาได้ลักษณะอย่างนี้เนี่ย ความที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยตั้งแต่แรกสารอาหารก็จะมีไม่เยอะนะคะ ก็จะออกเป็นเหลืองๆเป็นเศร้าๆสร้อยๆแบบนี้นะคะแล้วทีนี้ คุณยายก็ถึงจะได้มาปลูกนะคะนี่ตอนนี้เห็นไหมคะนี่เจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ ขุดๆอยู่เนี่ยเจ็ดสิบสี่แล้วนะ วัยรุ่นใครขี้เกียจใครบ่นเหนื่อย ซื้อกินเองดีกว่าอะไรประมาณนี้อายคุณยายนะคะ <laughs> เนี่ยคือคือตั้งใจว่าความตั้งใจจริงๆเลยว่าจะมาทำสวนกล้วยเนี่ยแหละค่ะให้สำเร็จ คอยดูกันว่าจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนค่ะ พื้นที่นิดเดียวแค่นี้ ครึ่งงานได้ไหมคุณยาย ไม่ถึงเนาะนิดเดียวใส่สามแถวนะคะเพราะคุณยายเขานับดูต้นกล้วยที่เขาชำไว้แล้วค่ะ ว่ามันจะน่าจะได้ประมาณนี้เราจะเราจะปลูกแบบใหม่นะคะก็คือปลูกถี่ๆ แล้วก็ควบคุมเรื่องหน่อเอานะคะเพื่อนๆเดี๋ยว นานไปเดี๋ยวคอยติดตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีเทคนิคฝากเพื่อนๆดูว่า ปลูกเพื่อขายนะคะขายหน่อบ้างขาย ใบบ้างขายลูกบ้าง ได้ได้หลากหลายมากนะคะสำหรับต้นกล้วยเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมีพื้นที่ว่างๆอยากจะเชียร์ให้เพื่อนๆมาปลูกอยู่นะคะแต่ มีแต่นิดนึงพื้นที่ภาคอีสานของเราถ้าภาคอื่นๆอยู่ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาปลูกทิ้งๆขว้างๆได้ไหมนะคะแต่สำหรับภาคอีสานค่ะเพื่อนๆหน้าฝนนี่โอเคอยู่พอขุดได้อยู่นะคะแต่เมื่อไหร่ที่เข้าสู่หน้าแล้งนะคะ เอ่อถ้าเพื่อนๆระบบน้ำ ยังไม่ได้ระบบน้ำยังไม่เพียงพอเพื่อนๆหยุดก่อนนะคะอย่าเพิ่งคิด คิดการเรื่องปลูกกล้วยเพราะว่า พอมันงามเต็มที่แล้วไปเจอจังหวะหน้าแล้งเขาจะชะงักนะคะถ้าเกิดได้น้ำไม่พอเขาจะมีเหลืองมีต้นเล็กมีเหี่ยวมีแห้งเพราะว่าแดดที่อีสานนี่ เหนือคำบรรยายจริงๆนะคะใครที่อยู่ก็จะรู้ใครที่ไม่เคยมาก็ลองมาเที่ยวยโสธรสักทีหนึ่งนะคะแต่ว่าของอิ๋วเนี่ย อิ๋วปลูกได้เพราะว่าอิ๋วทำ ประปาอย่างดีเอ้ยไม่ใช่ประปาสิอิ๋วเจาะบาดาลนะคะเปาะเจาะบาดาลใช้ท่อ submerse ปั่น นะคะทำระบบน้ำอย่างดีเลยน้ำไหลแรงมากๆอิ๋วมั่นใจว่าเรื่องระบบน้ำน่าจะไม่มีปัญหานะคะก็เลยเลือกที่จะมาปลูกตรงนี้นะคะเดี๋ยวพื้นที่ข้างหน้านู้นที่ยังไม่ถมอะค่ะเดี๋ยวหน้าแล้งเราถมแล้วเราค่อยปลูกเป็นจริงเป็นจังนะคะตอนนี้เราทำเขาไปจีๆไว้ก่อนเดี๋ยวมีหน่อมีอะไรแล้วเราค่อยๆขยายนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะการปลูกคุณยายก็จะขุดเป็นหลุมๆไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะเอาปุ๋ยคอกลงนะคะปุ๋ยคอกของที่สวนก็จะมีเอ่อทั้ง ขี้วัว ขี้ควาย แล้วก็ขี้หมู ขี้ ขี้เป็ด ขี้ไก่ด้วย เพราะว่าเราเลี้ยงทุกอย่างเลยนะคะ ก็แต่ว่าวันนี้คุณยายโกยเอารู้สึกจะเป็นขี้ควายนะคะ ออกมาหลายกระสอบเลยวางเรียงรายกันนู่นที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ มีแต่กระสอบปุ๋ยทั้งนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องขออภัยพอดีบ้านฝั่งตรงข้ามเขาเทคอนกรีตนะคะ จะเสียงดังนิดนึง เนี่ยค่ะ คือพื้นที่นิดนิดเดียวเนี่ย เราจะให้เขาอยู่ด้วยกัน เนี่ยปลูกดอกแครด้วย ดอกแครเก็บกินได้แล้วนะคะ ดอกดก เก็บสดๆเนี่ยหวานดีนะคะ เนี่ยเราใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยไม่ต้องน้อยอกน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ปลูกได้ เดี๋ยวอีจะพาทำนะคะ เนี่ยเอาให้ดูว่าประมาณเนี่ยไม่ถึงงานนะคะ คุณยายจะปลูก กล้วยนี่แถวหนึ่งมันมีกี่ต้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าทั้งหมดสิบห้าต้นเหรอคุณยาย ทั้งหมดสิบห้าต้น ใส่พื้นที่เนี่ยนิดเดียวเนี่ยเฉพาะข้างหน้าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวคอยดูมาดูกันว่ามันจะงามไม่งามนะคะ ไอเห็นคุณยายเตรียมขี้เถ้ามาจะใส่ตอนไหน
ใส่พื้นแล้วใส่ขี้เถ้าใส่
อ๋อ
เอ่อขยะ หมายถึงหญ้าแห้งเศษใบไม้แห้ง ลงไป
ก่อน
แล้วแล้วก็ฝุ่น
ก่อนที่จะใส่ ปุ๋ยคอกข้างบนนี้คุณยายเขาใส่เอ่อ อะไรล่ะขี้เถ้าขี้เถ้าที่เรา อ่า ทำกับข้าวเช้าๆเนาะ
เข้าแล้วก็ใส่
ขี้เถ้าถ่านน่ะ
เศษใบไม้แห้ง
คุณยายเก็บไว้นะแล้วก็โกยใบไม้แห้งเศษยงเศษหญ้าที่โกยๆเนี่ยค่ะเอาฝังลงไปข้างล่างนะคะแล้วก็
ใส่ฝุ่น
ใส่ปุ๋ยคอกไว้ข้างบนกลบนะคะแล้วทีนี้คุณยายก็จะเอาดินกลบอีกทีหนึ่ง ก่อนนะคะไม่เพื่อไม่ให้รากของกล้วยสัมผัสโดยตรงนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้คุณยายปลูกให้ดูเป็นต้นหนึ่งไปก่อนนะคะ แข็งแรงมากเลยสิ สวนนี้เดี๋ยวพอสวนกล้วยเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูสวนโน้นในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวนโน้นจะมีน้อยหน่ามีมะนาว แล้วก็มี มะเขือมีกะเพราซึ่งเก็บขายได้ทุกวันนะคะในพื้นที่นิดเดียวเหมือนอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราใช้แบบจำกัดมากๆขอบขอบริมริมก็ปลูกดาวเรืองเก็บขายในวันพระนะคะเพื่อนๆที่สนใจไอ มีพื้นที่น้อยอยากจะสร้างรายได้นะคะฝากกดติดตามช่องของอิ๋วด้วยนะคะเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ใครอยากมีรายได้ ทำแบบบ้านๆไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะคะเนี่ย จะพาทำแบบนี้เนี่ยเห็นไหมคะคือดินหน้าดินเปล่าๆเห็นไหมคะรดน้ำให้อยู่ทุกวันนะยังแห้งแข็งขนาดนี้เนี่ยคือดินของอีสานแม่กิ้งเอา <laughs> กิ้งเอายกไม่ไหวหนักมาก เดี๋ยว เดี๋ยวอิ๋วเอ่อ ถ่ายเสร็จนั่นแหละถึงจะได้ช่วยคุณยายเดี๋ยวให้คุณยายปลูกไว้ปลูกเป็นตัวอย่างก่อนเอาหลุมใกล้ๆเนี่ยแหละค่ะ กล้วยกล้วยอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันมีหลากหลายมาก เอ่อน้าที่กรุงเทพให้มานะคะ แล้วก็เอามาชำ
น้ำว้าส่วนมาก
ส่วนมากมะลิอ่องไหม
อืม
ส่วนมากจะเป็นมะลิอ่อง แต่ว่าที่สวนของคุณยายปลูกอยู่ข้างในนู้นเป็นแบบ มันไม่ค่อยงาม แต่ว่าจะหวานมาก เพราะว่ามันเราไม่ได้เร่งนะปล่อยให้เขาไปทำธรรมชาตินะคะ การปลูกกล้วยเนี่ยจะมีรายได้หลายทางอย่างที่กล่าวไว้ในตอนแรกนะคะ คือหน้าหน้าที่ลมแรงๆค่ะเพื่อนๆหน้าลมแรงๆหน้าแล้งหน้าหนาวอะค่ะ ลมแรงๆน่ะ เพื่อนๆส่วนมากใบกล้วยจะหายาก เพราะว่าใบใบมันจะเสียหายนะคะ ใครที่ปลูกกล้วยนี่จะเป็นเงินเป็นทองมาก
ก่อนปลูก
เพราะว่าสามใบสิบบาทเพื่อนๆทำไปขายที่ตลาดนะคะ
เกี่ยวเขาอยู่ใส่
อันนี้คุณยายจะเอาดินออกหมดเลยเหรอ
เอาออกนิดนึงเห็นมันมีเชื้อราอยู่
เอาสับขาตัวเอง
เอาราก เอารากเก่ามันออกก่อน
อืม ให้มันงอกใหม่อะค่ะนั่น อ่า อันเนี้ยก็คือข้างล่างนี่คือเอ่อใบไม้แห้งนะคะ ใบไม้แห้งแล้วก็เอ่อขี้เถ้าถ่าน ขี้เถ้าถ่านนี่ก็เป็นตัวเอ่อโพแทสเซียมอย่างดีเหมือนกันนะคะ ช่วยให้แบบ เอ่อมีธาตุอาหารสำคัญนอกจากเป็นแบบว่าเชื้อโรคเชื้อราอะไรแล้วนะคะ ก็ยังมีโพแทสเซียม โพแทสเซียมนี่ก็คือเอ่อ ช่วยในเรื่องของการออกลูกออกผลอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วคุณยายก็จะเอาใบไม้แห้งมาคลุมโคนใช่ไหม
อืมเอาฟางเอา
อ่า แล้วทีนี้พอเขาถอดยอด พอพอปลูกได้สักพักหนึ่ง
ได้เดือนหนึ่งถอดยอดแล้วมาตัดตัวนี้ออกอีกให้มันให้มันออกใหม่มันถึงจะ
ไม่ต้องเอาต้นเก่านี้ใช่ไหม
ใหญ่ เออ
อ๋อ คุณยายบอกว่าพอพอรู้สึกว่ารากเขาเดินแล้วคุณยายจะมาตัดใบนี้ออกให้เขางอกขึ้นมาใหม่ค่ะเพื่อนๆในเดือนหนึ่งโอเค
ในเดือนหนึ่ง
อันนี้เป็นเทคนิคของคุณยาย เดี๋ยวอีจะพามาดูอยู่เรื่อยๆนะคะ จะมาอัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ว่าจะปลูกกล้วยเพื่อนๆต้องมีระบบน้ำนะคะ เพื่อนๆจะฝากเทวดาเลี้ยงไม่ได้เหมือนภาคอื่นๆนะคะสำหรับอีสานบ้านเรานะคะ เพราะว่าแล้งนี่แล้งสุดๆ แล้วพอแล้งแล้วดินแห้งดินแข็งนี่กล้วยไปต่อไม่ได้นะคะ อันนี้คือแบบเป็นสาเหตุที่ทำให้เรา เอ่อภาคอีสานปลูกอะไรไม่ค่อยสำเร็จนะคะ ความแห้งแล้งเนาะ นี่แหละค่ะ แล้วทีนี้เอาใบไม้พอพอหนึ่งเดือนตัดต้นออกทีนี้เอา เอาของมาคุมกันหญ้าขึ้น
ตัดเฉียงเฉียง ออกแล้วมันจะงอกขึ้นมาใหม่ใหญ่กว่าเดิม
อ่านั่นแหละฟังคุณยายเนาะอันนี้เขาเคยปลูกสวนโน้นมาแล้วนะคะ เอาฟางคลุมเยอะๆแล้วก็เอาปุ๋ยคอกทับอีกทีหนึ่งแล้วต้นไม้พวกหญ้าพวกอะไรมันจะไม่ขึ้นค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นเทคนิคการดูแลเรื่องวัชพืชอีกอย่างหนึ่งนะคะพืชตัวอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ นี่อันนี้สำหรับกล้วยอ่ะเดี๋ยวจะช่วยคุณยายปลูกให้เสร็จหมดเลยทั้งหมดนี้สิบห้าต้นนะคะวันนี้อากาศดี แดดไม่แรงจัดเท่าไหร่นะคะ อ่าโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆที่สนใจมี เนื้อที่นิดๆหน่อยๆอยากปลูกสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราโหระพาแมงลักที่อิ๋วถนัดที่ทำถ่ายทำให้ดูอยู่บ่อยๆ ตามที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ ถ้าใครสนใจว่าเขามีเทคนิคอะไรยังไงอิ๋วจะมี ลงคลิปให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ